โอเคครับก็ขอสวัสดีกันด้วยนะครับ กลับมาพบกับเกมมวยปล้ำนะฮะ และนี่ก็อยู่กันในเกมมวยปล้ำ ดับเบิลยู ดับเบิลยู อี SmackDown versus Raw ในปี สองพันหก นะฮะ ก็คลิปนี้ไม่ใช่ตามใจฉันนะฮะ แต่เป็นตามใจผมเองนะครับ ผมไม่ได้ตามใจคนดูแต่ตามใจคนพากย์นะฮะ โดยผมก็มีไอเดียที่จะเรียกว่าสุดบรรเจิดก็ไม่ใช่นะฮะ ซึ่งก็คือผมเนี่ยเห็นว่าภาคนี้มันมีตัวละคร Hulk Hogan สาม ฉบับเลยนะฮะ มีทั้งใน Hulk Hogan ของยุค แปดสิบ ยุคฮอลลีวูดนะฮะ แล้วก็อีกยุคหนึ่งนะครับผม คือผมคิดว่าถ้าเอาสามคนนี้ที่มีที่เป็นคนเดียวกันเนี่ย มาเจอมาตีกันเนี่ย มันจะเป็นยังไงและใครจะชนะนะครับผมนะ ก่อนที่จะไปชมกันนะครับ ผมก็ต้องอยากจะให้ทุกคนเนี่ยช่วยกันกดไลค์ให้กับคลิปนี้คนละหนึ่งไลค์นะครับ ขอบคุณครับ เดี๋ยวเราไปเริ่มกันเลยนะฮะ ก็อยู่กันในตัวจำลองเกมนะครับ พี พี เอส เอส พี พี นะฮะ ไม่รู้ว่าเสียงมันดังกันไปหรือเปล่านะฮะ เสียงเพลงขอลดเสียงหน่อยอาจจะติดลิขสิทธิ์นะครับผม ออกมาก่อนเลยครับ Hulk Hogan อันนี้เป็นตัวของยุค แปดสิบ นะฮะ ขวัญใจครับผมของคนอเมริกัน จะให้ดูเลยนะครับว่าแต่ละคนเนี่ยเปิดตัวยังไง โอ้ยขอเสียงหน่อย ขอเสียง ขอเสียง ไอหัวเถิก เสียงอีก ไอหัวเถิก เยี่ยมมาก ขอบคุณครับ นี่ครับ แหม <laughs> เบ่งกล้ามครับ กดไลค์ให้ด้วยนะคลิปนี้ ฉีกเสื้อไหมครับ ไม่มีฮะ โอ้โห นึกว่าจะฉีกเสื้อ ต่อมาครับ อ้าว ไฟดำ มีแต่เสียงนะฮะ ท่านผู้ชม อันนี้ก็ต้องขออภัยด้วยมันเป็นบั๊กของตัวแอปนะครับ ตัวเกม ผมขออนุญาตข้ามนะฮะ แล้วตัวเมื่อกี้เป็นตัวของ Hollywood Hulk Hogan เวอร์ชันตอนอยู่ เอ็น ดับเบิลยู โอ นะฮะ แล้วก็ต้องขออภัยด้วยที่ไม่ได้มีให้ดูให้ชมกันตอนเปิดตัวนะฮะ และนี่ครับเป็นอีกเวอร์ชันหนึ่งครับ Hulk Hogan ครับ Hollywood เหมือนกันครับแต่เวอร์ชันนี้เป็นเวอร์ชันดีหรือเปล่านะฮะ แต่ก็เป็นเวอร์ชันที่ดีกว่าตอนอยู่ เอ็น ดับเบิลยู โอ ครับ เพราะว่าตอนอยู่ เอ็น ดับเบิลยู โอ เป็นตัวร้ายครับ อันนี้คือกลับมาเป็นขวัญใจของคนดูอีกครั้งหนึ่งครับ แหมดูครับ เขาเรียกห้อยพวงมาลัยด้วยหรือเปล่า ขวัญใจแม่ยกฮะ ก็เหมือนกันกับในยุค แปดสิบ นะฮะ ขอฟังเสียงครับ อืม แต่ในความเป็นจริงนี่ไม่ได้มีโอกาสมาเจอเลยนะครับ ทั้งสามกิมมิคทั้งสามรุ่นนี้นะฮะ เพราะว่ามันคือคนคนเดียวกันไง เออ ก็เหมือนเป็นการจำลองครับว่าเวอร์ชันไหนดีที่สุดฮะ เดี๋ยวเรามาชมกันอีกไม่ไม่ช้านี้ครับผม มา เดี๋ยวรอโหลดก่อนนะฮะ อันนี้ก็บอกไว้เลยนะว่าผมไม่ได้เป็นคนเล่นเองนะฮะ อันนี้คือการที่จะให้บอทมาเจอกับบอททั้งนั้นเลยนะครับ ไม่ใช่คนเล่นเจอกับบอทนะฮะ มาเริ่มแมตช์การปล้ำได้ครับ ผมขออนุญาตเปิดเสียงนะฮะ เพื่อที่จะได้มีอรรถรสในการรับชม ไม่รู้มันเสียงดังพอหรือเปล่านะครับ โอ้โห neckbreaker ครับ โดย Hulk Hogan อัดหักคอหัดใส่ Hulk Hogan เคกบาลครับ ฮองเล่นงานใส่ฮองครับผม จับมาครับ ยังไงครับ เคกบาลครับตอนนี้ Hulk Hogan ตัวร้ายครับ เจอลุมฮะ โอ้โห อ้าว ลากมาครับ ฮองลงไปข้างล่างฮะเอาขึ้นเชือกครับผม กระโดดทิ้งศอกอัดใส่ด้านหลังครับ เหมือนจะไม่โดนแต่ก็โดนฮะ ทุบด้วยเออครับ จับมาครับใส่ Back Hammerlock เจอผลัก จับรวบมาไอ้นุ่นว่าวครับ จับเล่นงานหักหลัง Backbreaker อ้าว ต่อยเลยครับผมไม่ยอมประทะครับ โอ้ย เอาอย่าบอกนะ เอาแล้วได้เวลาครับ ทิ้งง่ามขาครับ เสริมแรงครับ ใส่ Atomic Leg Drop อันนี้แหละครับท่าไม้ตายของ Hulk Hogan ครับ ไม่ว่าจะเป็นสมัยไหนครับ ก็คือ leg drop นั่นเองครับ ท่านี้หากินอย่างง่ายครับ กระโดดทิ้งง่ามขาใส่ลำคอโทสู้ฮะ เอาต่อย ต่อยว่าวต่อยไม่โดนเลยเฮ้ย จับรวบครับผม เจอศอกครับผม ยังไง เจอเตะ เจอต่อย เจอต่อย เอาชี้หน้าแล้วแก แกนะแกบล็อกได้ เจอต่อย เอาสิ เออ พลังแฝงฮะ เอาจับหลบได้ เจอจับขา ต่อยคืน อุ้ยวิ่งมาศอกใส่อีกตัวหนึ่ง ทุบไม่โดน <laughs> โอ้โห จับมาเจอทุบด้านหลัง รวบมา เจอศอก หน้าเข่า เสร็จแล้วจับเหวี่ยงไปไหนเจอศอกนี่เลย จับหลบได้ จับคืนแล้วก็เตรียมตัวทำหมันนะ อือหือ Manhattan Drop เจอต่อยคว่ำครับตัวร้าย ต่อยกรรมการเฉยเฮ้ยไม่เอากรรมการบอกเอ้ยอย่านะอย่าต่อยผมอุ้ยเดี๋ยวก่อนเอากรรมการคุยกับใครวะนะ <laughs> คุยกับผีครับ เอามัวแล้วครับตอนนี้ชุลมุนชุลมันครับผมจับเหวี่ยงไปเจอศอกเตะอีกรอบหนึ่ง เข่า จับมาเหวี่ยงไปเจอเตะเอานู่นเอาเก้าอี้มาแล้วเก้าอี้มาแล้วพลิกบิดกับใส่ wrist lock เจอ arm drag ต่อด้วย armbar ครับ เอาติดเชือกครับกรรมการบอกติดเชือกปล่อย ดูเหมือนว่าตัวร้ายครับเข้ามาพร้อมกับเก้าอี้ครับจะตีไม่เอ่ย ตั้งท่าถือจะตีแต่ไม่ตีครับผมรอจังหวะ ตีจน <laughs> จะตีก็ตีไม่ได้ครับผมเจอขัดขวางเจอจับมาเจอต่อยพี่กลับมาบิดใส่เป็น top wrist lock แล้วก็ยังไง sleeper hold เลยเออ sleeper hold ครับผมไม่หลับครับเจอเตะเข้าหลังฮะจับรวบพลิกกลับใส่เป็น back hammerlock แล้วก็ยังไงต่อเจอผลักแล้วก็ทุบ ติดเชือกแล้วจับมาเจอบล็อกพลิกกลับมา แล้วก็ยังไง ตบ เตะ จับอยู่จับเหวี่ยงไม่ไปติดนู่นเลยติดเก้าอี้ครับ เมื่อกี้ผมเรียกเก้าอี้ปะหรือเรียกว่าบันไดถ้าเกิดเรียกว่าบันไดขอโทษด้วยนะฮะ ฟาดเลยครับ Fireman's Carry ครับ เออถ้าเกิดตอนแรกที่ผมเรียกเป็นเก้าอี้ว่าเป็นบันไดเนี่ยผมขอโทษด้วยไม่รู้ว่าตัวเองเรียกว่าบันไดหรือเก้าอี้นะครับ แหมขนาดภาคยังลืมเลยเฮ้ย เจอครับเล่นงาน จับไปครับเหวี่ยงล่วงโอ้ย ตบ จับหลบได้ มาอันนี้หลบไม่ทันครับเจอหักไข่ครับด้านหลัง รวบมากดครับกรรมการบอกติดเชือกเอ้าจะทุบทุบไม่ได้ครับติดเชือกหลุดก่อนเจอต่อยเจอต่อยชี้หน้าแล้วบอกอะไรเนี่ยเฮ้ยเฮ้ยบล็อกได้เคกเลยเจอทุบจุบเธอเออติดเชือกมาจับจับเหวี่ยงไปเด้งมาเจอทีบิ๊กบูทเอาแล้ว เอาแล้วนอนแล้วได้เวลาเตรียมตัวครับอ้าวไอ้นี่มาแย่งซีนเฉยเลยต่อยไข่โอ้ย เจ็บไข่เลยโอ้โห อะไรวะนั่น มาครับอันนี้ก็หยิบมาอีกแล้วเตะเลย เตะคืนนะฮอแกนฮอแกนบล็อกได้ฮอแกนจับฮอแกนฮอแกนจับ snap มา เอาไอ้นี่เอาขึ้นไอ้นู่นเอาลงอะไรวะนั่นเฮ้ยเจอจับเข่า ต่อยต่อยต่อยแหมรถพยาบาลมาครับมีอะไรเกิดขึ้นเตะแล้ว จับตบ clothesline เอาแล้วโอ้ย clothesline พอดีเลยไอ้คนนี้ใส่ครับเตรียมตัวเชือดแล้วชี้แล้วตายแน่ๆเสริมแรง leg drop <laughs> แหมถ้าเป็นตัวเองเนี่ยคงจะรู้สึกเจ็บน่าดูเลย มาทุบก่อนครับไม่ยอมฮะเอาแล้ว คือสรุปแมตช์นี้นะครับไม่ว่า Hulk Hogan คนไหนจะชนะนะฮะ คนนั้นก็ต้องแพ้เหมือนกันก็คือชนะตัวเองแล้วก็แพ้ตัวเองในเวลาเดียวกันนะฮะ Butterfly Suplex ครับผมโดย Hulk Hogan อัดใส่ Hulk Hogan อีกคนหนึ่ง มาแล้วครับ Hogan ด้านหลังครับ ระวังเอานี่ตีเข่า จับมาเหวี่ยงไปล่วง และนี่ถือเก้าอี้มาแล้ว เตรียมตัวฟาดหลังครับผม จับเอามา นั่งไว้ ลุกขึ้นมาจะจับไม่ได้ครับ เจอบล็อกได้ เจอจับเข่า เข่าเสร็จเตะเลย จิ้มตา กระทืบตีน แล้วก็ ดี ดี ที อ้าวโอ้ยคนนี้มาพร้อมกันเลย โอ้โห คอมโบในตัว เอาแล้วครับ ได้เวลาครับ ท่าหากินครับผม แล้วก็ leg drop เอาแล้วผัดกันใส่ครับ ไอ้นี่มากดเฮ้ย ข้างล่างระวัง หนึ่ง สอง สาม ตีไม่ทัน <laughs> เออ
Your winner, Hulk Hogan.
นี่ครับผู้ชนะครับ Hulk Hogan ครับ เอาชนะด้านของ Hulk Hogan แล้วก็ Hulk Hogan อีกคนหนึ่งไม่ได้ครับผม เออ เอาแล้ว เวอร์ชันนี้ชนะอีกสองเวอร์ชันไม่ได้ครับ โอเค เป็นยังไงกันบ้างคลิปนี้ หากชอบครับก็อย่าลืมฝากกันกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe กันด้วยนะฮะ และที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนให้กับเราด้วยนะฮะ ไว้เจอกันลาก่อน สวัสดีครับ